วันนี้เราอยู่กับปืน Selbstlader M1916 หรือถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ Auto Loader M1916 โดยใน Battlefield 5 ปืนนี้เป็นอาวุธหลักของคลาส Assault ซึ่งภายในเกมนี้สามารถบรรจุกระสุนได้ 25 นัดต่อแม็ก มี Rate of Fire อยู่ที่ 225 RPM และมีโหมดการยิงแค่ Semi Auto Rifle โดยช่อง Specialization ผมจะอัพตามรูปนี้เลยครับ ซึ่งจะทำให้ 1. กระสุนของเราเร็วขึ้น 2. ลด recoil ขณะยิง 3. เพิ่ม Rate of Fire ครับ จากเดิม 225 กลายเป็น 257 RPM และ 4 ครับ เพิ่มความแม่นขณะยืนยิงอยู่กับที่ครับ โดยประวัติเล็กๆ น้อยๆ ที่ผมไปหามานะครับ ปืนนี้นะครับเป็นปืนของกองทัพเยอรมันที่ใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยเมื่อเทียบกับปืนในยุคนั้นแล้ว ปืนนี้จะมีข้อดีคือบรรจุกระสุนได้เยอะ และมีความแม่นยำที่ค่อนข้างสูง แต่มันก็มีข้อเสียที่ค่อนข้างหนักเลยก็คือระบบการทำงานของมัน ที่มันชอบจะทำงานผิดพลาดบ่อยครั้ง เวลาเจอฝุ่นแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม รวมถึงต้นทุนการผลิตของมันที่ค่อนข้างสูง จึงทำให้ปืน Selbstlader M1916 หรือ Auto Loader M1916 ได้ลืมตาดูโลกเพียงแค่ 1,000 กระบอกแค่นั้นเองครับ โอเคครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ